สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ค่ะ ตอนนี้ตอนช่วงจะเที่ยงแล้วนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ ถ้าเมืองไทยก็สิประมาณ 5 โมงแลงค่ะ อยู่นี่ก็ 11 โมงเช้า จะถึงเที่ยงแล้วค่ะ ใกล้แล้ว มื้อนี้พี่นี่อยู่คนเดียวค่ะ อยู่บ้านบนภูเขาคนเดียวนะคะ ในระดับน้ำทะเลก็ 1,400 ในระดับของน้ำทะเล 1,400 เนาะค่ะเนาะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณนี้ พี่นีก็มาอยู่คนเดียวตอนนี้ วันนี้คนเดียว เพราะว่าแฟนไปซื้อของข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ประมาณเที่ยงแฟนพี่นีกลับมา พี่นีก็สิได้เฮ็ดแนวกินให้สามีว่าวันนี้กินอะไรมั่งเนาะค่ะเนาะ วันนี้พี่นีจะได้มาคุยเรื่องหลายอย่างค่ะ กิปาถะ ไม่มีแต่เรื่องเดียวเด้อค่ะ พี่นีมาคุยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ พี่นีมาคุยเรื่องที่ว่าน้องคนไทยที่มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ มาทีหลังพี่นีค่ะ เอฟซีค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้อาภัพรักมาก แต่เขาสวยเหมือนดาราเลยเด้ พี่นีเทียบเท่าถึงเกือบดาราเลยเด้ เด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักสวย ตอนนี้เขากำลังเครียดในการทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เครียดในการทำงาน เพราะว่าเจ้าของร้านที่น้องคนนี้ไปทำงานคือเป็นคนเวียดนาม เขายื่นใบลาออกแล้วค่ะ เขายื่นใบลาออกที่ว่าอยู่ไม่ได้ มันไม่ไหว เงินเดือนก็น้อย ทำงานก็ไม่หลายชั่วโมง เขาอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขาหงุดหงิด เขาซีเรียสมาก เครียดจนกินข้าวบ่ได้เลยเด้ค่ะ เอฟซีค่ะ มื้อนั้นงานคนฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์ก็เชิญเพิ่นไป ก็เป็นคนสุดท้ายที่มา เพราะว่าเพิ่นเลิกงานสายเนาะ เพิ่นเลิกงานบ่าย 2 พวกพี่นี่ก็กิน 11 บ่ายโมงกว่าๆ พวกพี่นี่ก็เริ่มกินข้าวแล้วเนาะ บัดนี้เพิ่นมาทีหลัง เพิ่นก็หอบดอกไม้มาให้คนฟิลิปปินส์พร้อม บัดนี้ พี่นี่เลย คนไทยมา พี่นี่ก็ต้องตำบักหุ่งให้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพื่อนฟิลิปปินส์เพิ่นว่าเพิ่นจะกินส้มตำ แล้วพี่นี่ก็ว่าถามเพิ่นว่าเอาเผ็ดขนาดไหนแม่นบ่ล่ะ ก็พอดีค่ะพี่ ว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นคนโคราชค่ะ น่าสงสาร น่าสงสาร จ่อยจ่อยค่ะ เอฟซีค่ะ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตของการเป็นเมียฝรั่ง บ่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบเสมอไปเด้ ผู้ใดว่าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อยากออก ผู้ใดออกแล้วก็อยากเข้า ผู้ใดอยู่ทางนอกก็อยากเข้า ผู้ใดอยู่ทางในก็อยากออกค่ะ พี่นี่ถามเขาว่า เอาบ่ไก่น่ะ พี่นี่ถามเขาเนาะ เอาบ่ไก่ ไก่ กินกับข้าวกับส้มตำมันก็สิพอดีกันเนาะค่ะ คนฟิลิปปินส์เพิ่นทอดขาไก่ไว้ตั้งเต็มชามเลยค่ะ เพราะว่าคนมาหลายเนาะ บัดนี้พี่นีถามให้เพิ่น เพิ่นว่าบ่เอาดอกพี่ ว่าซั่นว่า หนูกินบ่ลง ว่าซั่น เพิ่นว่า พี่นีได้ยินจั่งซี้ น้ำตาก็สิไหล สงสาร กินส้มตำของพี่นีได้อย่างเดียวกับข้าว ข้าวกินคำแค่นี้ค่ะ เอฟซีค่ะ พี่นีเห็นข้าวเขา คำส่ำเล็บพี่นีนี่ ส่ำเล็บพี่นีนี่ เขากินเขากลืนบ่ลง ไก่หนูกลืนบ่ลงพี่ ว่าซั่น โอ้ย คันฮู้ว่าจั่งซี้ พี่นีก็สิตำส้มตำให้เบิด เพราะว่าพี่นีเหลือเส้นมันอยู่นั่น ในมื้อนั้นเนาะ เส้นยังเหลืออยู่หยุบหนึ่ง พี่นีน่าสิใส่ให้เขาเบิด เขาเคี่ยกินจนเบิดเลยค่ะ เขากลืนพวกเป็นของคาวๆบ่ลง เพราะว่าคนเฮามันหงุดหงิด คนเฮามันซีเรียส เครียดลงกระเพาะค่ะ เอฟซีค่ะ พี่นีเข้าใจ เพราะว่าพี่นีเคยเป็น พี่นีโดนคนไทยด่า คนไทยแบบว่าเขาด่าแบบที่ว่าเฮารับบ่ได้ เฮาก็เลยเป็นโรคเครียดลงกระเพาะ กินข้าวบ่ได้คือกัน พี่นีก็ลดลง 3 กิโล ปีนั้น ที่พี่นีโดนคนไทยรังแก บัดนี้น้องคนนี้โดนคนเวียดนามรังแก แล้วก็เว้ากระแทกแดกดันเบิ่งทรง แกจ่อยจ่อยเหลือตาเป็นโบกๆอยู่แหมค่ะ พี่นีน้ำตาสิไหล สงสารน้องเขา พี่นีก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ที่ว่ามาอยู่สวิสเนี่ย ไม่ใช่ว่ามาอยู่ที่ต่างประเทศนี่ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นเสมอไปเด้ค่ะ เขาก็ต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่พี่นีเห็นเขามาเนาะ เขาสวย แต่ว่าเขาบ่มี เขาสวยโดยที่ว่าความรักมันไม่ เขาไม่มีวาสนาในความรัก ทุกครั้งที่เขาเจอแฟนเขาสิเอาเปรียบเขาตลอด แฟนสิเอาเปรียบตลอด เขาเป็นคนอาภัพรักวะ เว้าจั่งซี้ซะ พี่นีหาความเปรียบเทียบบ่ได้ อาภัพรักค่ะ ได้คนใดก็บ่ดี พี่นีก็เห็นแฟนเขาอยู่มื้อนั้น แฟนเก่าเขา ผู้นั้นก็บ่ดีเนาะ ผู้นี้ก็บ่ดี ผู้นั้นก็บ่ดี ผู้นั้นก็ขี้เหล้าโพด ผู้นี้ก็เอาเปรียบในการไปอยู่นำ ก็ได้เสียค่าโน่นค่านี่ซอยอะไรประมาณนั้น เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กิน ซักผ้าให้ รีดผ้าให้ ก็นอนนำพร้อม ก็ยังให้เฮาไปเสียค่าห้องซอยอยู่ค่ะ เอาเปรียบเฮาเด้ พี่นีว่าเอาเปรียบเด็กน้อยคนนี้ นี่ล่ะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาไปอยู่นำฝรั่งนี่ ถ้าบ่แฟร์อีหลีเขาสิจ่ายค่าห้องซอยเด้ แต่พี่นี แฟนผู้นี้พี่นียังเสียค่าห้องซอยเด้ 200 เนาะ 200 ก็ 7,000 เนาะ ต่อเดือน พี่นีซอยค่ะ พี่นีว่ามันเป็นการที่ว่าแชร์กันเนาะ แต่ว่าผู้ชายฝรั่งส่วนมากเขาสิเป็นกันแบบนี้ค่ะ เขาสิเป็นนั่น ประเพณีเขาเป็นแบบนี้ ต้องเสียช่วยกันในการแชร์ในการค่าห้องประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้สิให้พี่นีเสียซอยบ่ได้ ถ้าพี่นีมาสวิสแม่นบ่ค่ะ ตอนนี้ ถ้าแฟนพี่นีว่าให้เจ้าเสียค่าอยู่ค่ากินเด้อ เจ้าเสียค่าห้องค่านั่นเด้อ ค่าน้ำมูกน้ำมันซอยข้อยเด้อ บ่ได้ค่ะ พี่นีบ่มานำอีก ถ้าเป็นแบบนี้พี่นีบ่มานำ ตอนแรกแฟนเพิ่นว่าสิให้เสียค่ากับข้าวเอง เจ้าไปซื้อกับข้าวก็เจ้าเสียซอย มันบ่ได้ค่ะ เพราะว่าค่าครองชีพ เพิ่นโอนเงินให้แล้ว เฮาก็ดึงเงินเมืองไทยมาใช้ มันเป็นการเสียหลายต่อ พี่นีก็เลยว่าให้ลาวเป็นคนเสียอย่างเดียว เขาต้องเข้าใจค่ะ สิมาแบบว่าเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย บ่แม่นเจ้าของเป็นผู้ส่งเงินให้เฮา แล้วให้เฮาเสียค่ากับข้าวกับน้ำ มันเสียหลายต่อเด้ค่ะ เงินเขาล่ะค่ะ พี่นีก็ฮู้อยู่ค่ะ พี่นีมาเล่าประสบการณ์ มาเล่า แชร์ประสบการณ์ที่คนผู้หญิงไทยมาอยู่สวิส มาอยู่ต่างประเทศ บ่ได้ราบรื่นเสมอไปค่ะ เอฟซีค่ะ พี่นีได้มาเล่าสู่ฟัง น้ำตาก็ตก สงสารน้องเขานะคะเนาะ โอเคค่ะ คลิปละคำค่ะ เอฟซีค่ะ คลิปละคำเนาะ น้องสาว ภาษาฝรั่งเศสว่า เซอร์ เซอร์ ภาษาฝรั่งเศสค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อค่ะ เอฟซีค่ะ บ๊ายบาย